ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เรื่องที่2เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เราย้าย location มาเป็นที่ถนนสายหนึ่งครับที่โคราชหรือว่าจังหวัดนครราชสีมาเรื่องนี้ผ่านมาแล้ว3ปีครับเราไปฟังเรื่องนี้จากเด่นกัน สวัสดีครับเด่น
สวัสดีครับ
พี่ครับบอกทางผมหน่อยเรื่องราวเป็นยังไงครับเด่น
ก็คือจะ ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อน่าจะช่วงปลายปี 62 ต้องบอกกันว่าผมเนี่ย เกิดที่จังหวัดเลย แต่มาทำงานที่โคราช
ครับ
และตระกูลของผมเนี่ยจะเป็นคนโคราชทั้งหมด แต่แค่ไปซื้อที่ทำกินอยู่ที่จังหวัดเลยเมื่อหลายปีมาแล้วครับ
อืม
ก็จะมีพี่ป้านะอาบางส่วนอยู่ที่จังหวัดเลย แล้วก็ มีอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่โคราช
ครับ
อยู่ที่บ้านเดิมที่โคราช
อืม
ครับ ก็วันนั้นในช่วงเช้า ผมได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวผมที่อยู่จังหวัดเลยครับ
อืม
บอกว่า มีญาติผม เสียอยู่ที่โคราชอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่
อืม
ครับ ซึ่งญาติคนเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เพราะ เวลาเราจะเจอกันเนี่ย เราจะเจอกันช่วงวันรวมญาติช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์
ครับ
แต่ผมเจอเขาล่าสุดน่าจะช่วงตอนที่ว่าผมอยู่อนุบาลนะครับ
โอ้โห
ครับ <laughs> แล้วก็คือผมก็ไม่ได้สนิทแล้วแทบจะจำหน้าเขาไม่ได้เลย ครับ
อืม
แต่เนื่องในที่ว่าญาติฝั่งนู้นก็มา แล้วผมก็อยู่ใกล้ด้วย ผมก็เลยจำเป็นต้องไป ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ผมไม่เคยไปบ้านหลังนี้ แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยสนิทด้วย จากนั้นก็ให้ญาติที่อยู่จังหวัดเลยครับ เขามาถึงที่ บ้านญาติคนนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะตามไปทีหลัง
อืม
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาออกมาจาก จังหวัดเลยกี่โมง ผมก็รอเขาครับ รอเขาทั้งวันทำธุระ สักประมาณ5 โมงเย็นครับ พี่สาวผมโทรมา พี่สาวผมโทรมาบอกว่าตอนนี้ถึงแล้วนะ ให้ออกมาได้เลย ผมก็อาบน้ำแต่งตัวคือไม่ได้รีบครับ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปฟังพระสวดอยู่แล้ว
ครับ
แค่จะไปแนะนำตัวเฉยๆเพราะว่า ผม คือความไม่สนิทนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่าไม่ได้มี อาการอะไรมากมาย
อืม
ครับพอผมแต่งตัวเสร็จก็เกือบ1 ทุ่มละ ผมก็เลยดูในเมื่อก่อนนะครับ GPS มันก็ยังไม่ค่อยเสถียรมากเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็เช็คดูแล้วว่าเนี่ยจาก ตรงที่ผมอยู่เนี่ยในตัวเมืองเนี่ยไปที่อำเภอเนี่ย มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
ครับโอ้
ผมก็ ขับรถออกจากห้องมา ช่วงประมาณเกือบ1 ทุ่มแล้วครับ ก็ขับผ่านเมืองมาแล้วก็ใช้ถนนมิตรภาพ วิ่งไปรู้สึกจะเป็นช่วงอำเภอศรีดาครับที่จะต้องเลี้ยวซ้ายไป พอผมเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย จากถนนสี่เลนก็จะเป็นถนนสวนเลน
อืม
ก็จะมีหมู่บ้านของชาวบ้านบ้าง ผมก็ขับไปเรื่อยๆ พอขับไปเนี่ยจากที่ว่ามีหมู่บ้านคนก็จะเริ่มมีบ้านของชาวบ้านน้อยลง
ครับ
ทางเนี้ย มันเป็นถนนที่เชื่อมต่อ จากอำเภอน่าจะเป็นอำเภอศรีดาแล้วก็จะยาวไปบัวใหญ่แก้งสนามนางอำเภอคงแล้วก็ไป เชื่อมต่อไปที่จังหวัดชัยภูมิได้เลย
อือฮึ
คือทั้งเส้นเนี่ยจะเป็นถนน สวนเลนทั้งหมดเลยครับ
ครับ
แล้วไฟทางเนี่ยก็จะมีแค่ช่วงชุมที่เป็นชุมชนเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ชุมชนเนี่ยซ้ายขวาจะเป็นป่าทึบแล้วก็จะเป็นป่าอ้อยซะมากกว่า
อืม
ผมก็ขับไปแต่ในช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงฤดูที่เขาตัดอ้อยกันก็จะมีรถอ้อยทั้งรถพ่วง6ล้อ10ล้อครับวิ่งกันเยอะมาก คือมันเป็นถนนที่น่ากลัวครับแต่ว่า คือ ในเวลาตอนนั้นน่ะมันเป็น ช่วงที่รถ10ล้อวิ่งบ่อยมันก็เลยดูไม่น่ากลัวไปเลย
ครับก็คือมีรถสวนไปสวนมา
ผมก็ขับ ใช่ครับ
ไม่เปลี่ยวมากอืม
ใช่ครับ ผมก็ขับไปเรื่อยๆครับไปแล้วมันจะมีโรงน้ำตาลนะครับ
อือฮึ
มันจะมีโรงน้ำตาลอยู่ขวามือค่อนข้างที่จะใหญ่เลยครับ พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าผมจะเริ่มเข้าเขตอำเภอบัวใหญ่ละ ผมก็เลยโทรหาพี่สาวบอกว่า หมู่บ้านเนี้ยมันชื่อหมู่บ้านอะไรแล้วมันอยู่ตรงไหน พี่เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้แต่ว่าคือผมเคยผ่านเส้นนี้แต่ไม่ได้สังเกตเพราะว่านานๆผมจะผ่านครั้งหนึ่งอะครับ ผมก็เลย ถ้าอย่างนั้นน่ะส่ง location มาเดี๋ยวผมจะตาม location ไปก็ได้ เขาก็ส่งมาให้ผม พอส่งมาผมก็ขับไปพอเลยจากโรงน้ำตาลไปได้สักพักหนึ่งครับ GPS เนี่ยก็บอกให้ผมเลี้ยวซ้าย
อือฮึ
มันเป็นสี่แยกเล็กๆไม่มีไฟแดงนะครับสองข้างทางก็เป็นป่าอ้อยทั้งหมดเลย
ครับ
พอผมเลี้ยวซ้ายมา พอเข้าถนนเส้นนี้ครับ ตรงไปสักพักหนึ่งจากที่ว่ารถมีรถอ้อยมีรถชาวบ้าน วิ่งกันเยอะตอนนี้ไม่มีสักคันมีรถมีแค่รถผมแค่คันเดียว ผมก็ขับไปเรื่อยๆผมก็เลยมาดูที่โทรศัพท์ว่า GPS ผมยังใช้งานได้อยู่ไหมหรือว่าสัญญาณมันหายไปหรือเปล่า
ครับ
พอผมมาดู สัญญาณมีแล้วก็ GPS ก็ยังทำงาน
อืม
ผมคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะมีอะไรผิดพลาดผมก็ได้จอดรถ แล้วก็ดูที่แมปอะครับว่ามันขยับไหมแล้วก็ลองขยับรถดู คือแมปมันก็วิ่งตามปกติครับ
อืมก็คือทุกอย่างทำงานปกติ
ผม ใช่ผมก็เลยมั่นใจว่าแสดงว่า GPS พาเรามาถูกทางละ
ครับ
แต่ที่ผมสงสัยคือถ้ามันมีหมู่บ้านอยู่ข้างในทำไมไม่มีรถชาวบ้าน ที่จะวิ่งสวนหรือว่าวิ่งตามเข้ามา
อืมมันดูเปลี่ยวเกินไปอ๋อ
แต่ตอนนั้นคือ ใช่ครับแต่ตอนนั้นคือผมอะมั่นใจกับ GPS มากว่า มันยังใช้ได้ ผมก็เลยขับไปเรื่อยๆมันก็ยังเป็นทางคอนกรีตเป็นทางลาดยางอยู่
ครับ
ขับไปสักพักหนึ่งครับประมาณ3 ถึง 4 กิโล GPS ก็บอกว่าให้ผมอะเลี้ยวขวา
อืม
ผมก็เลยหักรถ เลี้ยวขวาเข้าไปทางที่ผมเห็นนะครับเป็นทางลูกรังเป็นดินแดงนะครับ
เออ เด่นเด่นทำไมเสียงเด่นมันวูบไป เกิดอะไรขึ้น
ฮัลโหลครับตอนนี้ได้ยินไหมครับ
อ๋อเสียงมันวูบไปเด่นเหมือนมันห่างจากโทรศัพท์หรือยังไง
อ๋อไม่ครับก็ปกติครับ
อ่าชัดเจน นี่ชัดเจนแล้วครับยังไงต่อบอกให้เลี้ยวขวา
ครับผม ครับพอผมเลี้ยวขวาไปครับแสงไฟที่สาดไปข้างหน้าครับมันเป็นทางลูกรังเล็กๆที่รถเก๋งคันหนึ่งพอเข้าไปได้แต่ไม่สามารถสวนกันได้ครับ
อืม อืมเลนเดียวเลย
ใช่ครับผมก็เลยเข้าไปแล้วก็ เหมือนก็ชะลอนิดนึงอะครับ เพราะว่าทางที่จะเข้าไปคือมันเป็นดินแดงแล้วมันก็จะมีหลุม มีคือทางมันไม่ค่อยดีครับ
ครับ
แต่ตอนนั้นคือ ผมคิดว่า GPS เนี่ย มันอาจจะประมวลผลทางที่ใกล้ที่สุดให้เราเส้นทางเนี้ยอาจจะไปทะลุหลังหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งผมคิดไปแบบนี้
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็ที่ผมมั่นใจเลยว่า ข้างในมีหมู่บ้านเพราะว่าสองข้างทางอะมันมีป่าอ้อย ผมก็ขับรถเข้าไปเรื่อยๆครับก็คือ
อืม
ตอนนั้นน่าจะขับได้แค่40อะครับเพราะว่าทางแย่มาก ก็ขับเข้าไป ประมาณ100 ถึง 200 เมตรอะครับ จากที่เป็นป่าอ้อยเริ่มเป็นป่าทึบเริ่มเป็นต้นไม้ใหญ่
โอ้
ครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นทางอยู่นะครับ
อ๋อ
ผมก็ขับเข้าไปเรื่อยๆแล้วไปเจอข้างหน้าผมครับแสงไฟอ่ะส่องไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนเขาเดินไปตามทางครับคือหันหลังให้รถผม
อืม
ผมก็ขับเข้าไปใกล้ๆแต่ผู้ชายคนเนี้ยไม่มี อาการที่จะหลบรถผมเลย เขาก็เดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับก็เดิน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 ไป
นี่คือเดินเดินกลางถนนเลยเหรอ
ใช่ครับ แล้วลักษณะผู้ชายคนนี้ครับอายุน่าจะประมาณ30 ถึง 35 ปี
โอ้ไม่แก่ครับ
ผิวคล้ำแล้วก็ ใส่ กางเกงยีน รองเท้าดาวเทียมเสื้อเหมือนเสื้อกีฬาครับสีแดง
อืม
เขาก็เดินเหมือนไม่สนใจผมผมก็เลยบีบแตรไปครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาหลบแล้วผมจะได้ถามทางด้วย
ครับ
พอผมบีบแตรไปเนี่ยเขาหยุด แล้วเขาก็เหมือนหันมาแต่เขาไม่ได้หันมามองแบบเต็มๆนะครับเหมือนเขาหันมาหน้าเขาอยู่ตรงไหล่ครับแล้วก็ชำเลืองมอง
อืม
ด้วยหางตาครับ
ครับ
แล้วเขาก็ขยับจากกลางถนนไป ขอบถนนฝั่งขวา ผมก็เลยขับรถไปใกล้คือขับรถไปประกบเขาเลยครับแล้วก็ลดกระจกลงประมาณ คืบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่กล้าเอากระจกลงทั้งหมดเลยเพราะมันมืด
ครับ
ผมก็เลยถามว่าพี่ ผมขอถามทางหน่อยครับหมู่บ้านเนี้ยมันไปทางไหน ผู้ชายคนนี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับ เวลาที่เขามองมา ตาเขาจะเบิกกว้างแล้วเหมือน ตาเขาจะออกแดงๆครับแต่ไม่ใช่แดงเหมือนแดงในหนังนะฮะมันจะเป็นแดงเหมือนเขาเมาหรือว่า
อา
เขาโมโหมากๆครับ
ครับ
แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรแล้วตาเขาก็ไม่กระพริบ แล้วเขาก็ชี้มือไปข้างหน้าครับ
แต่เขามองเรา
แล้วก็ ใช่ครับแต่เขามองเรา
อา
แล้วเขาก็พูดกับผมว่า มึงเข้าไปข้างใน
เฮ้ย
คือตะโกนพูดใส่ผมครับใส่หน้าผมครับ
อุ๊ยขนลุกเออ
ครับมึงเข้าไปข้างในแล้วก็หัวเราะเหมือนสะใจครับ คือจังหวะนั้นผมไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผีนะผมคิดว่าเขาน่าจะเมาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อา
ครับถ้าอาการนี้คนเมาแน่นอน
ครับ
ผมก็เลยรีบปิดกระจกแล้วก็ ขับเข้าไป เพราะว่าตอนนั้นคือ สิ่งที่ผมกลัวเลยคือกลัวเขาจะเหมือนคลั่งแล้วมาทำร้าย
อืมๆๆ
ผมก็ขับเข้าไปแต่มันก็ยังมีเสียงหัวเราะของเขาครับเสียงหัวเราะของเขาก็ยังดังเรื่อยๆคือตอนนั้นผมเริ่มสับสนกับตัวเองว่า เสียงหัวเราะเนี่ย ผมอาจจะเก็บ มาเพราะว่าเขาหัวเราะใส่เมื่อกี้ในระยะประชิดหรือเปล่า แต่พอฟังดีๆไม่ใช่ครับมันเป็นเสียงหัวเราะ
อา ฮะ
ที่ดังวนอยู่รอบรถอะครับ
เดี๋ยวคือตอนเนี้ยเท่ากับว่าเราขับเลยเขามาแล้ว
ใช่ครับ
คือลับตาไปแล้วพูดง่ายๆเพราะว่าข้างหลังมันน่าจะมืดมากเพราะมันเป็นป่า
ใช่ครับ
แต่เสียง มันชัดขนาดไหน
ครับ ก็ เสียงก็น่าจะ ก็เท่ากับคนพูดเลยครับก็เหมือนหัวเราะแต่ก็เหมือนมึงเหมือนเขาหัวเราะอยู่ข้างรถนะครับเหมือนอยู่ข้างหูเลยครับตรงกระจก
อุ๊ย เออคือเหมือนเสียงมันลอดเข้ามาจากข้างรถอารมณ์แบบนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
อุ๊ย
ครับ ก็ อย่าลืมนะครับว่าตรงนั้นไม่มีไฟมันมืดมาก
อืม
ซึ่งถ้ามันมืดมาก ไฟท้ายรถของผมอ่ะมันก็สว่างมากเช่นเดียวกันถูกไหมครับ
อืม
แล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ว่าผมหันไปมองกระจกข้างอะครับ
เออ
ผมเห็นผู้ชายคนนี้วิ่งตามรถผมมา ซึ่งรถของผมอ่ะมันขับได้แค่40ใน กับเส้นทางตรงนั้นเพราะว่าหลุมมันเยอะมากแล้วมันเป็นดินแดง
อ่า
แต่ลักษณะผู้ชายคนนี้เริ่มเปลี่ยนไปครับ จากที่ผมเห็นเมื่อสักครู่ ก็เหมือนคนทั่วไปแต่ไฟท้ายรถที่ส่องเข้าไปหาตอนที่ว่ารถวิ่งอยู่ครับตอนที่เขาวิ่งตาม
อืมแดงแดงอ่ะ
ครับเสื้อผ้าเขาเริ่มขาด เหมือนโดนมีดฟันนะครับ
เออ
แล้วตามแขนตามขาตามหน้าอย่างเงี้ยครับก็เหมือนมีแผลเวอะหวะแล้วก็ช่วงตาก็เหมือนมีมันเป็นแดงๆเหมือนมีอะไรกระทบอะครับ เหมือนคนโดนอัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับประมาณ
ดนตี อ่า
แล้วก็วิ่งตามรถแล้วก็หัวเราะ แต่สิ่งที่สังเกตได้เลยคือ
ขนลุกว่ะ
มันสว่างมากครับตาเขาไม่กระพริบแล้วก็วิ่งตามรถ ตอนนั้นคือผมบอกได้เลยว่าสติแตกแล้ว ตอนนั้นสติแตกผมก็ได้เหยียบรถจาก40ไป60แต่ด้วยที่ว่า
เออ
พยายามดึงสติกลับมาว่า คือผมบอกกับตัวเองว่าใจเย็นๆแล้วก็ขับไปตอนนั้นก็น่าจะใช้ความเร็วประมาณ60
อืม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  ครับ
แต่รถก็เป็นเหมือนขับ ที่ดาวอังคารเลยครับเพราะว่าหลุมมันเยอะมาก
เออ
ก็ขับ60ก็ไปเรื่อยๆ ก็พยายามที่จะทำความเร็ว พอขับเข้าไปสักพักหนึ่งอะครับผมเห็นแสงไฟเล็กๆเล็กๆเหมือนแสงไฟหมู่บ้านนะครับ ผมก็เลยมั่นใจว่าใช่แน่นอนข้างหน้าต้องเป็นหมู่บ้าน
อ่าถูกทางถูกทางอ่า
ใช่ถูกทางแน่นอนครับผมคิดว่าอย่างนี้
อ่า
ผมก็เลยขับไปเรื่อยๆ ไม่นานครับ ได้ยินเสียงผู้หญิง มาเหมือนมาพูดอยู่ข้างหูครับบอกเบรก แล้วคือสัญชาตญาณของผมแล้วคือมันตกใจครับต้องเหยียบเบรก
ตกใจอ๋อ
ใช่ครับ พอเหยียบเบรกแล้วมันมีเสียงมากระทบที่หลังรถนะครับ ดังปึ้ง
หุย
ครับ
อะไรวะ
แล้วพอผมลองมองดีๆครับ ใช่ไอ้แสงไฟอ่ะ บ้านคนจริงๆ แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอ่างเก็บน้ำ
โห อีกฟากหนึ่ง
ใช่ครับ มันอยู่อีกฟากหนึ่งของอ่างเก็บน้ำ แต่ถ้าผมยังไม่เบรกอีกประมาณไม่เกิน100 เมตรครับ
ลง
ตกอ่างเก็บน้ำแน่นอนครับ
โอ้ย คือเหมือนมันเป็นทางที่ชาวบ้านเขาลงไป ที่อ่างเก็บน้ำแบบนั้น
ครับประมาณนั้นแต่ตรงนี้มันเป็น มารู้ทีหลังว่ามันเป็นเหมือนท้ายเขื่อนท้ายอ่างเก็บน้ำครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับ ก็คือตอนนั้น
อุ้ย
ผมคิด อยู่อย่างเดียวเลยว่าผมนั่งอยู่ในรถ รถมีแม่ย่านางมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
เข้าไม่ได้แน่นอน สิ่งที่เขาจะทำให้รู้ให้เห็นได้ก็คือ เสียงกับภาพแค่นั้นก็คงเข้ามาในรถไม่ได้แน่นอน
อ่า
ผมก็พยายามตั้งสติเพื่อที่จะหาที่กลับรถ แต่ตอนนั้นหูก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะอยู่นะครับเสียงหัวเราะอยู่รอบรถนะครับแต่ว่าไม่เห็นตัวผู้ชายคนนี้แล้ว
อื้อฮือ เออ โอ้โฮโคตรเครียดเลยว่ะเออ
ครับคือตอนนั้นถามว่ากดดันมากแล้ว
เออ
พยายามหาที่กลับรถแต่ดี อยู่อย่างหนึ่งคือ ไอ้ตรงนั้นนะครับตรงข้างอ่างเก็บน้ำมันจะมีเหมือนลานจอดรถ มัน ผมก็เลยเอารถเข้าไปกลับตรงนั้น แล้วก็ขับออกมา ผมคิดว่าเรื่องจะจบไม่จบ
อู้
เสียงหัวเราะมาแล้วเหมือนเขาไล่เคาะตามรอบรถนะครับแล้ว เหมือนเขากับพยายามที่จะเปิดประตูไอ้กระชากกรประตูครับ
ฮะ
ดังกึกกัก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 อยู่ข้างรถนะครับ
คือดึงที่เปิดประตูเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าคือผมคือในลักษณะคือพยายามที่จะเปิดประตูแต่รถมันล็อกอะครับ
โอ้โฮ โอ้ขนลุกว่ะ
ก็คือดึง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 คือเสียงชัดมากตอนนั้นก็คือ พยายามตั้งสติคือที่ผมคิดเลยนะครับว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสติแตกแล้วไม่ทำถ้าไม่พยายามออกไปเลย ก็คือเราก็จะอยู่ตรงนี้บางทีอาจจะไม่รอด
เออ
แต่ถ้าเราพยายามที่จะสู้กับมันเนี่ยพยายามที่จะไม่สนใจแล้วพยายามออกไปให้ได้ตั้งสติให้ได้ยังมีโอกาสรอด
เออ
ครับ ผมก็ขับรถออกมาโดยที่ว่าทั้งเสียงหัวเราะทั้งเสียงกระชากประตูครับ
อืม
ก็ยังดังต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมา จนขับมาได้สักพักหนึ่งมาถึงถนนลาดยาง ผมก็เลี้ยวรถออกมาเลยครับพอเลี้ยวรถออกมาเสียงหัวเราะเสียงดึงประตูหายไป พอหายไปผมก็เลยขับกลับมาทางเดิม ขับกลับมาทางเดิมแล้ว ก็จะมาเจอสี่แยกที่ว่าผมเลี้ยวเข้ามาตอนแรกครับ
อือฮึ
ครับก็จะเจอรถของชาวบ้านวิ่งผ่านไปผ่านมาผมก็เลยเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆรู้สึกจะเป็น มันจะเป็นเขตชุมชนแล้วครับก็จะมีไฟทางมี รถสิบล้อที่เขาจอด พัก
อืม
กันอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยขับเลยไปขับเลยรถสิบล้อไปแล้วก็ไปชิดซ้าย ตรงที่ว่ามีแสงไฟครับ จอดตั้งสติก่อนตอนนั้นคือสั่นทั้งตัวคิดอะไรไม่ออกเลยครับ
อืมอืม
ตอนนี้คือโทรศัพท์ตกอยู่ตรงไหนในรถผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยออกมาแล้วก็มาอยู่ตรง ฝากระโปรงรถนะครับ แล้วผมสังเกตดูรอบรถนะครับ มันมีรอยมือครับเพราะว่าผมวิ่งเข้าไปใน ถนนที่มันเป็นดินแดงนะครับแล้วมันเป็นฝุ่นอยู่แล้ว
อือฮึ อา
มันมีรอยมือ
เหรอ
ทั้งข้างฝากระโปรงด้านหลังทั้งตรงที่จับไอ้เปิดประตูครับ
ครับ
มันเป็นรอยมือใหม่ๆเหมือนคนพยายามที่จะทั้งเคาะทั้ง ลูบทั้งดึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วผมก็เลยลองวิเคราะห์ว่าถ้ารอยเนี่ยมันมาจาก ตอนที่มาจากในเมือง ก็คงไม่ใช่เพราะว่าถ้ารอยมันเป็นรอยเดิมเนี่ย มันวิ่งเข้าทางลูกรัง มันต้องจางลงใช่ครับถึงมันไม่หายมันก็ต้องจางแต
มันต้องจางหายไปแหละอืม อืม่
รอยเนี้ย มันเหมือนมันเพิ่งโดนมาทำให้มันเป็นรอยครับ
โอ้โห
ครับตอนนั้นผมก็เลยยืนดูดบุหรี่ แล้วก็สงบสติอารมณ์ก่อนคือผมตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกแล้วครับว่าจะทำยังไงต่อ แล้วผมก็ยืนก้มหน้าอยู่พักหนึ่ง ก็มีเหมือนป้าคนหนึ่งครับแกเดินมาจากไหนไม่รู้ แกเดินมาแกก็ถามว่าหนุ่มจะไปไหน ผมก็เลยบอกว่าอ๋อผมจะไปเนี่ยครับงานศพที่หมู่บ้านนี้ ป้าแกก็เลยบอกว่าอ๋อนี่เลย ขับตรงไปเรื่อยๆนะประมาณ 4-5 โลก็ถึงแล้วก็จะเจอวัดติดอยู่กับ เนี่ยติดอยู่ข้าง อยู่ข้างทางเลยแล้วก็จะมีไฟเหมือนไฟ
ครับ
ที่มันมีงานนะครับเขาจะปัก
อืมอืมตั้งเสาไว้เสาเป็นนีออนไว้อืม
ข้างรั้วใช่ครับ ก็ครับผมก็บอกผมก็เลยว่าครับผมขอบคุณครับ แต่แป๊บเดียวแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแกเดินไปไหนแกก็เดินหายไปแต่ตอนนั้นก็คือผมอุ่นใจแล้วว่ามันอยู่ใกล้ชุมชนแล้วก็มีบ้านบางหลังที่เขายังไม่นอน
อืม ครับ
ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไร สักพักหนึ่งพอเริ่มตั้งสติได้เริ่มใจเย็นลงผมก็เลยเดินไปที่รถแล้วก็ไปหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็โทรหาพี่สาวผม ก็บอกว่าเนี่ยจะถึงแล้วนะ อีกแค่ไม่น่าเกิน10 นาทีก็น่าจะถึงเขาบอกโอเคเดี๋ยว คือพวกน้าพวกป้าเขาก็รออยู่ ก็เห็นมาดึกเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วครับ 3 ทุ่มครึ่งจะ 4 ทุ่มละ
อืม
ครับ ผมก็เลยขึ้นรถ แล้วก็ขับออกไป สัก 4-5 โลก็เจอจริงๆครับก็เป็นวัด อยู่ข้างทางเลยก็มีไฟมีอะไรผมก็เลยขับรถเข้าไปในวัดแล้วก็ไปวนหา พี่สาวผมแล้วก็หาพวกน้าพวกอะไรที่รู้จักกันนะครับ พอผมเจอพี่สาวผมก็เลยจอดรถ แล้วก็ลงไปทักทายก็ไปแนะนำตัวไปสวัสดีญาติ ที่อยู่ตรงนั้น
ครับ
แต่ตอนนั้นผมก็หูอื้อแบบไม่รับรู้ว่าเขาพูดอะไรมาก็ได้แต่ครับครับครับเดี๋ยวนะคือตอนเนี้ยใจมันอยู่ที่ผู้ชายคนนั้นที่เราเจอเมื่อกี้ครับ
เออเออ
ครับคือมันไม่รู้เรื่องอะไรมันเบลอไปแล้วครับ ก็ทางญาติก็เลยว่าเอางี้มาดึกไม่ได้ฟังสวดถ้างั้นก็ไปไหว้ศพก่อนก็ได้
อืมไปกราบศพก่อน
ครับ
ครับ
ไปกราบศพก่อน ผมก็เลยเข้าไปในศาลาครับ พอเข้าไปในศาลาเนี่ย ก็จะมีคนจุดธูปให้
อืม
พอจุดธูปก็ไม่ได้สนใจอะไรครับก็ไหว้ก็กราบลงแล้วปักธูป และจังหวะที่มองไปดูภาพหน้าศพอะครับ
เฮ้ย
ที่ มันเป็นคนเดียวกันกับที่มาบอกผมว่า ให้ไปฝั่งนู้นแล้วจะเจอวัด คนที่สองป้าคนที่สองนะครับ
คุณ เออคือคุณป้าคนนั้น
ใช่ครับ
เฮ้ย
ตอนนั้นคือมันรู้สึกยิ่งสับสนยิ่งแย่เบลอยิ่งกว่าเดิมอีก ผมก็เลยเอาเงี้ยมันคือมันต้องเล่าละมันต้องเล่าให้ญาติฟังละอะไรอย่างนี้
โอ้โห เออเออ
ผมก็เลยออกมาก็เห็น
ไม่งั้นเดี๋ยวอกแตกตายเออ
ใช่ครับ ก็ผมก็เลยเดินออกมาจากศาลาก็เห็นญาติเขาก็นั่งล้อมวงกันคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ
ครับ
ครับผมก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปเปิดฉากเล่าก่อนเลยเขาทุกคนก็นั่งฟังนะครับ
อืม เออ
ก็พอเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ทาง คนที่อยู่ตรงนั้นนะครับคือญาติคนที่อยู่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็บอกว่า คือทางที่ผมหลงเข้าไปอ่ะ มันเป็น ทางที่ไปหลังอ่างเก็บน้ำตรงนี้
อืม
ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย ทางตรงเนี้ย เขาจะใช้ถ้าเป็นเกษตรกรเขาจะเอาน้ำพวกเนี้ย มาลดพวกผักแล้วก็มาผสมยาเพื่อที่จะฉีด
ครับ
ใส่พวกอ้อยพวกอะไรเขา แต่ว่า มันจะมีช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์อย่างเงี้ยบางทีวัยรุ่นก็เอารถเข้าไปจอดไปตกปลากันบ้างไปเปิดเพลงนั่งสังสรรค์อะไรกันบ้าง
อืม ครับ
แต่ก็ช่วงแกก็บอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็ได้ข่าวมาอยู่นะแต่ก็ไม่รู้แต่ได้ยินข่าวมาว่า ก็มีวัยรุ่นก็ไปเปิดเพลงกันไปนั่งสังสรรค์กันเนี่ยแต่ก็ไปหลายกลุ่ม พอไปหลายกลุ่มก็เหมือนว่า มีเรื่องกันทะเลาะก็ใช้มีด ฟันแล้วก็โยนลงน้ำ เห็นบอกว่าก็มีคนเสียชีวิตอยู่ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าลักษณะของผู้ชายคนนี้เป็นยังไง แล้วก็ ที่ตรงเนี้ยพอเขารู้ว่ามันเริ่มมีคนตายหรือว่ามันเคยมีคนฆ่ากันอย่างเงี้ยชาวบ้านส่วนมากตอนคืนเขาก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเพราะว่าเขากลัว
อืม ครับ
ครับ ก็ พอเล่าเสร็จก็เขาก็บอกนั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่าเราก็มาถึงวัดแล้วก็เขาคงไม่ตามเรามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ครับก็ การพักผ่อนก็ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้ไปเส้นนั้นอีกเลยครับ
โอ้โห จบแล้วนะ
ครับผมเรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
โอ้ เด่นคุณ ชื่นชมอย่างหนึ่งนะเด่นเป็นคนเล่าเรื่องคมมากจริงๆ
ครับ
ใช้คำนี้เลยคำว่าคมคือมันไม่เปลืองคำพูดเลยอ่ะ
ครับ
เออทุกประโยคทุกการสื่อสารมันสร้างอารมณ์สร้างความหมายสร้างความรู้สึกหมดเลยอ่ะโอ้ยชื่นชมชื่นชมจริงๆมันโอ้โหจังหวะคุณประโยคที่บอกว่า
ครับ
มึงไปข้างหน้าใช่ป่ะ
ครับ
โอ้โหสะดุ้งขนลุกเลยพูดปุ๊บพี่ยังขนลุกอยู่เลยอ่ะ
ครับ
เออ
พี่ถ้าเจอ ถ้าเจอกับตัว สะดุ้งกว่านี้อีกครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่สติไม่ดีหรือว่าเขา
เออ
เป็นผี ตอนนั้นคือมันกลัวไปหมดทุกอย่างเลยครับ
อืมอืมมันคือต้องบอกงี้ พี่อะเคยไปบัวใหญ่
ครับ
เออพี่นึกภาพบรรยากาศออกว่าเวลา
ครับ
พี่ใช้คำว่าไร่อ้อยเออไร่อ้อยเวลาเข้าไปมันจะสูงท่วมรถแล้วมันก็จะเป็นทิวแบบโอ้ยาวไปแล้วทางแดงเอางี้พี่รถขออนุญาตเปลี่ยนชื่อก่อนพอนึกอันนี้เสร็จ
ใช่ครับ ใช่พี่
เอางี้ชื่อผีทางแดง
ครับ
เออ เออเนี่ยผีทางแดง มันเดายากดีเออ
ครับ แต่ที่ผมเล่าให้พี่ๆเขาฟังครับคนที่รู้จักกันอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าที่เราเจออย่างนั้นน่ะเออเขาอาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตอยู่ที่อ่างเก็บน้ำตรงนั้นไหม
อืมอืม
บางทีก็เป็นจังหวะที่แบบไปเจอเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาอาจจะ เขาจะเชื่อเรื่องการเป็นตัวตายตัวแทนมากกว่าพี่
คือเขาอาจจะหาทางออกจากตรงนั้นไง
ใช่ครับ
คืออาจจะเดินวนเวียนอยู่แบบนั้นทุกค่ำคืน
ครับ
แต่มันเป็นจังหวะที่เราเข้าไปเจอ
ครับ อืมครับ
โอ้ งั้นพี่มาแกะปมนิดเดียว คือ GPS มันชี้ทางถูกแต่
ครับ
ว่าทางอ่ะคือตรงหน้าคือหมู่บ้านแต่มันต้องมุ
ครับ มุดน้ำเข้าไป
ดทะเลสาบไปถูกป่ะ
ครับครับ
เออเอ้ยมันจับทางได้ยังไงดูว่ามันเป็นพื้นที่เดียวกันอันนี้ไม่ชัวร์ แล้วอีก
ไม่แน่ใจครับว่าเมื่อก่อนมันอาจจะไปได้หรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจ
ก็ไม่แน่เออไออ่างเก็บน้ำมันอาจจะแบบ คือพิกัดพวกเนี้ยมันคือการแบบคนอยู่เยอะมันคือการประมวลผลอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่แน่ไง อาจจะมีหลายวิธีเพราะว่าคนอาจจะใช้เส้นทางนี้เข้ามาเยอะมันก็ปักว่ามันคือหมู่บ้านพื้นที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้
มันอาจจะเป็นขอบเขตหมู่บ้านหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจ
เออเป็นไปได้ไงเป็นไปได้เอ
ครับ
อ ถามมันมีอีกสองคำถามที่มันยังค้างในหัวพี่อยู่
ครับ
เสียงดังปุ๊บที่กระแทกหลังรถ คิดว่าเสียงอะไร
อันนี้ผมก็ ถ้าพูดแบบติดตลกนะพี่รถเบรกเร็วแล้วเขาเบรกไม่ทันพี่
เออคือ
ครับ
ผีเอี๊ยดปุ๊บชนท้ายรถ
ครับ
โอ้ยดีเขาไม่
ครับ อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมจังหวะนั้นผมก็ไม่กล้าลงไปดูเหมือนกัน
เออเออ เออคือเขาไม่โหยังโชคดีนะที่เขาชนอ่ะคือถ้าเขาพลุบแล้วทะลุมาแล้วเข้ามานั่งในรถนี่โอ้โห
ครับ โอ้โหช็อกเลยพี่
บอกเลยบรรลัยเกิดเออ
ครับ
แล้วเสียงอ่ะทีนี้ถามอย่างนี้ว่าเสียงที่บอกให้เราเบรก
ครับ
กับเสียงของคุณป้าที่บอกแล้วว่าวัดอยู่ข้างหน้า เสียงเดียวกันหรือเปล่า
ครับ ไม่ใช่ครับ
โอ้ ถ้าใช่เนี่ยมันเคลียร์
ครับ
แต่พอไม่ใช่อ่ะ ใครล่ะทีนี้
ก็ อันนี้คือความมันเป็นความเชื่อของผมเนาะว่ารถทุกคันเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแม่ย่านางผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับ
อ๋อก็เป็นไปได้
ผมว่าน่าจะใช่ที่บอกให้เบรก
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้คือจังหวะ
ครับ
แม่ย่านางที่แบบคือเหมือนว่า พอดีอ่ะเขาอาจจะไม่ช่วยสิ่งที่เรียกว่าอะไรอ่ะคืออาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องผีที่อยู่นอกรถนึกออกป่ะมันคนละพื้นที่กันเหมือนเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอันนี้แม่ย่านางก็อยู่ในรถก็จะช่วยเหลือในการอยู่ในรถที่เขาอารมณ์มันอาจจะอย่างนี้ก็ได้เลยนะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
คืออย่างที่พี่บอกคือพอวิ่งมาปุ๊บ
อืม
อาจจะมาชนขอบเขตของแม่ย่านางคือตัวรถ มันเข้าไม่ได้ไงมันก็มีเสียงรถดังปุ๊บ
ครับ
อันนี้ก็เป็นไปได้
ครับ
แหมคือถ้าเป็นเรื่องตลกก็คือวิ่งมาชนปุ๊กโผล่หน้าขึ้นมาหน้าตาเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนจรจัดแถวนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกไปแต่นี่คือเรื่องผีแล้วน่ากลัวขอบคุณมากที่มาฝากประสบการณ์เดี๋ยวพี่รอฟังเรื่องหน้านะ
ครับ ครับ ครับผม
รักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ